เพื่อนๆไปที่ตลาดปลานะคะ ตลาดซีฟู้ดอันนี้คือใหญ่ที่สุดในโซลแล้วคุณแก้ว ปังไหม ปูอลาสก้ามาแล้วอีกแล้ว มึงพูดภาษาเกาหลีได้หรอ เลิศนะ โอ้โห too big ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแท็บอีกแล้วนะคะในช่อง
Tabbii.K ค่ะ
เสียงคือไม่มีนะจ๊ะ วันนี้นะคะแท็บจะพาเพื่อนๆไปที่ตลาดปลานะคะ ตลาดซีฟู้ดอันนี้คือใหญ่ที่สุดในโซลแล้วคุณแก้ว ตลาดชื่อนอยางจิน Fishery Wholesale Market นะคะ สายกินอย่างเราก็จะต้องไป
ชิม
ชิมให้มันรู้กันนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดจ้า ตอนนี้คือเรียกแท็กซี่อยู่นะคะ นี่รอแป๊บนึง ถึงแล้วจ้าทุกคน นอยางจิน Fish Market นะคะ นี่
มันต้องแบบนิดนึงช้านิดนึงเขากำลังนับอยู่ว่าถูกต้องไหม
นี่ค่ะ โห ทุกคนคือกลิ่นซีฟู้ดแบบสุดแบบสับแบบใหม่ คุณฟองเบียร์จะเป็นผู้นำทีมพาแท็บไปกิน เสียงหายไหมเมื่อคืนอะ
เสียงแหบ
อ่ะปะ
เราทีมเดียวกัน
มา match กันอีกชุด ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินนะคะโอ้โหปูอลาสก้า คือที่เนี่ยมันจะเป็นล็อกๆนะทุกคน คือเราซื้อแต่เราอ่ะจะต้องหาร้านที่แบบซื้อแล้วก็กินได้เลยนะ ไม่รู้ว่าแบบจะได้นั่งกินตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ปูอลาสก้ามาแล้วอีกแล้ว 58,000ถูกนะ มึงพูดภาษาเกาหลีได้หรอ เลิศนะ โอ้โห too big that one is okay too big มึงตัวนี้คือตัวใหญ่มาก this one
เนมาดิ
how much ว้าวมาก โอเค ก็คือซื้ออย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวเขาจะพาขึ้นไปกินข้างบนนะคะ ไปค่ะ รวมตังค์นะคะ ดูหอยนี่น่ากลัวมากทุกคน คือมีทุกแบบเลยนะทุกคน นี่นะจ๊ะคุณลุงเขาจะเป็นคนพาเราขึ้นไปกินข้างบนนะคะ ชั้น2ก็จะเหมือนคลองถมนะทุกคน มีขายทั้งแบบอุปกรณ์มีดเมิดเครื่องครัว อุ้ยชั้น2ก็มีซีฟู้ดเหมือนกันนะคะตรงนู้น ซึ่งเราอ่ะจะเดินมากินในนี้จ้ะอู้ my god ของทอด1แมต เทมปุระ ก็จะเป็นโซนอย่างนี้นะคะ ร้านอาหาร ร้านนี้ค่ะ Dragon Palace นะคะ นี่ร้านนี้เลยจ้า มาค่ะ เข้าไปเลย ซึ่งเมื่อกี้นะคะไปซื้อปูอลาสก้านะคะ อยู่ที่ 160,000 วอนนะคะ ก็คือประมาณตัวละ 4,000 กว่าบาทก็ไม่ได้แพงมาก แล้วก็ซื้อ abalone นะคะเป๋าฮื้อ แล้วก็เราก็ซื้อหอยเชลล์มาประมาณ 6 ตัว เพราะเราชอบกินหอยเชลล์ทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูกันนะคะ ว่าร้านที่เนี่ยเขาขายอาหารปกติด้วยไหมเพื่อแบบสมมติเพื่อนอยากกินซีฟู้ดเราไม่ได้อยากกินอะไรเงี้ยเราก็มากินด้วยกันได้นะจ๊ะ มาเลยจ้า ค่าโต๊ะ 7,000 วอนค่านึ่ง 8,000 วอน ค่า grill 10,000 วอนนะคะ แล้วก็ butter grill 15,000 วอนนะคะต่อ1โลนะคะนี่นะคะเขาก็จะมีเป็นแบบซีฟู้ดสตูนะคะ ต้มซีฟู้ดหรือว่าจะเป็นซุปกระดูกปลานะคะ แล้วก็จะมีแบบพวกแบบ grill นะคะ snapper นะคะ มีปลาด้วยทุกคน อันเนี้ยน่ากินมาก แล้วก็ grill แซลมอนซึ่งราคาถือว่าก็แอบแพงนะ แทบว่านะอาหารซีฟู้ดอะถูก แต่ว่าค่าทำอะค่อนข้างแพงนะคะ เพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องดูด้วยว่าเราเข้าร้านไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าก็คือเรามาเที่ยวเราก็คงไม่ได้คิดอะไร เพราะฉะนั้นก็กินกินไปเถอะจ้ะ มาเดินตลาดปลาเปียกๆ ใส่บูทมา บูทพัง
พูดพังจ้า
ต้องได้รองเท้ามาใหม่จ้ะ
แทนแทน
ถอยมาแบบสับแบบใหม่
เมืองมันก็แบบแฟชั่นนะได้อยู่นะสีส้มแดง
ได้อยู่นะเออนะ เออ เขาให้กิมจิมานะคะ กับอันนี้ซึ่งอันเนี้ยไม่รู้ว่าอะไร เดี๋ยวให้คุณแก้วลองก่อนเพราะเรากลัว โอ้โห คุณเพื่อน ไปซื้อมาให้แล้วยังแถมอัดฟุตมาให้กูด้วย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
แซลมอน yellowtail
แซลมอน lover สุด หอยเชลล์นะคะกับ abalone นะคะ ซึ่งหอยเชลล์น่ากินกว่านะจ๊ะ วันนี้หอยเชลล์คือเลิศตัวใหญ่มาก อยู่ที่เท่าไหร่คะคุณฟองเบียร์ถามหน่อย
80,000 วอนค่ะ
80,000 วอน ซึ่งตีเป็นเงินไทย แอดมินใส่ไว้เลยนะคะ แต่มันก็คุ้มอยู่นะ
มันจะมีหลายกว่านี้เพราะตอนที่สั่งอ่ะมันสั่งแบบว่าพระแต่ว่าเพื่อนเราชอบแซลมอนมากกว่าเลยบอกว่า เอาแซลมอนอย่างเดียวแล้วก็ yellowtail
เลิศ มาแล้วค่ะ
เซ็ต
โอ้ยอันนี้น่ากินมากทุกคน ของทอดคือที่สุด หอยเชลล์นะคะ เราจะกินตัวนี้เลยค่ะ เริ่ม ที่รักตัวใหญ่มาก สดอร่อยมากเดี๋ยวจะลองแซลมอนที่นี่นะฮะมีส่วนท้องส่วนไม่ท้องส่วนอะไรก็ไม่รู้ทุกคน จิ้มเลยจ้า ที่สุดแต่คือหอยเชลล์อ่ะกินได้3 คำอ่ะ กูกลัวว่ามึงจะกระเด็นหรือเปล่า
กูก็กลัวเหมือนกันแหละแล้วเล็บกูก็ยาว
เลิศ วัยรุ่นเล็บเจล อาบาโลนคนละครึ่งตัวกับคุณแก้ว อร่อยอะ ของทอดก็คือที่สุดมาค่ะ เทมปุระดีมากแต่ที่นี่เทมปุระเขาไม่แกะกุ้งมาให้นะก็คือกินทั้งเปลือก ใช้หอยลอง หอมมาก หอยนี่คือกินแบบ3 คำอ่ะยังไม่หมดเลยอ่ะ ทุกอย่างที่นี่คือสดอร่อยปูปลา ไหนโชว์ซิโชว์กิน ปังไหม ชื่อก็คือนอยางจินนะคะไม่ถามนะชื่อก็คือนอยางจินใส่ไว้ให้แล้วตรงนี้มาจ้าถึงตัวที่2นะคะ อันนี้เป็นแบบย่างเนยนะคะ เพื่อนบอกว่าเมนคอร์สยังไม่มาอิ่มแล้ว แซลมอน สดแต่ว่าวิธีการผ่าเขาอะทำให้มันกินแบบ แปลกๆมันไม่ค่อยสวยมันก็เลยไม่ appetize เท่าไหร่แต่ว่าถามว่าสดไหมสดนะฮะมาแล้ว ตัวใหญ่มากเดี๋ยวจะให้เขาไปตัดให้นะคะนี่นะคะก็คือซัมจังนะคะแล้วก็มีพริกกระเทียมเขาจะใส่ไว้อย่างนี้นะคุณแก้วทำให้ดู แก้วบิ๊กเมาส์ สวยปากใหญ่ <laughs> คุณป้าไปตัดมาให้แล้วนะคะ คุณเบียร์บอกว่าเขาเอากระดองไปแล้วนะคะซึ่งเอาไปทำข้าวผัดอะไรอ่ะ
เป็นข้าวผัดมันปูน้ำกระดองแล้วก็ผัดกับข้าวแล้วก็ใส่
เราอิ่มมากแล้วแต่เราจะกินอีก กินเข้าไป มาแล้วนะจ๊ะข้าวผัดน่ากินมากโอ้ my god มาเราจะเริ่มเลยนะคะแต่จริงๆอ่ะการใส่ถุงมือกินปูอ่ะมันไม่อร่อยเท่าแบบมือสดล้วนๆนะถ้ามือล้วนๆมันจะอร่อยกว่า ปูหวานมากถ้าได้ซีฟู้ดอีกนะมันจะเลิศโชยุนะฮะ เดี๋ยวจะลองข้าวนะคะทุกคน อร่อย แต่ไม่ค่อยมีรสมันปูมาก เพราะปูอลาสก้าไม่ค่อยมีมัน เริ่มเลย แบ่งครึ่งนะทุกคน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหก พับครึ่งไปเลยจ้ะ เราก็จะต้องกินซาชิมิด้วยนะคะ ก็ต้องถอดถุงมือมาจับตะเกียบ อร่อย กินปูแล้วคิดถึงคุณนมรักเลยนะ จริงๆนางก็อยู่เกาหลีนะ แต่ไม่ได้นัดเจอกันเขาอยู่คนละโยชน์เมืองอะไรทุกคน โอเคสำหรับตลาดซีฟู้ดนอยางจินนะ ถ้าคนไทยอ่านนะ แต่ถ้าเป็นคนเกาหลีอ่านเขาจะอ่านว่านอรังจินนะคะ ซีฟู้ดมีให้เลือกเยอะมาก แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูง ถ้าเกิดแบบเหมือนเทียบกับที่ตลาดซีฟู้ดญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นตลาดซีฟู้ดที่อเมริกัน ราคาที่นี่จะค่อนข้างสูงกว่านิดนึง รวมๆกับค่าทำด้วย เพราะว่าค่าทำเขาก็คิดค่าทำมาอีกนะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันบวกบวกกันแล้วมันค่อนข้างแพง แต่ว่าถ้าสมมติเป็นญี่ปุ่นเราสามารถเดินเลือกได้แล้วจะไม่มีค่าทำก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะแทบว่าอาหารทะเลที่นี่ก็คือสดมากๆเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้มาลองสมมติใครที่แบบเบื่อบรรยากาศการช้อปปิ้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่เกาหลีก็มาลองกินซีฟู้ดที่นี่ได้นะคะ ใครที่ไม่อยากกินซีฟู้ดก็มีอาหารให้เลือกหลายอย่างในการกินได้นะคะทุกคนค่ะ อันนี้คือข้อขานะจะกินยาก ตรงนี้คือจะกินยากที่สุด แต่ว่าเราก็กินได้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย